สวัสดีครับผมบีมเพชรยนต์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของรถมือ2เพชรยนต์นะครับผมช่องนี้มีแต่รถสวยรถราคาถูกรถหายาก นะครับผมนะฮะเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ นะฮะ วันนี้นะครับผมมีรถคันหนึ่งนะครับจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมนะฮะ รุ่นนี้เลยครับ Mercedes-Benz นะครับชื่อนี้นะครับไม่เคยทำให้ใครผิดหวังแน่นอนนะครับยนตกรรมจากเยอรมันนะครับ นะฮะ รถคุณภาพนะครับสมรรถนะ ดีเยี่ยมนะครับภายในหรูหรานะครับออกแบบมาภูมิฐานแน่นอนนะครับผมนะฮะวันนี้ขอนำเสนอ Mercedes-Benz นะครับผมนะฮะคันนี้ แต่ไปดูคันนู้นดีกว่าครับผม นะฮะคันนี้เป็นคันที่เราจะรีวิวกันจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็น E350e AMG Dynamic นะครับปี 2018 นะฮะ ชมรอบคันกันก่อนได้เลยนะครับ นะฮะ คันนี้มาด้วยเป็นสีขาวมุกนะครับนะฮะ เป็นรถปี 2018 นะครับผมคันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะครับ AMG Dynamic นะครับ ออกห้างตอนนั้นนะครับราคา 4,100,000 บาทนะครับณปี 2018 นะฮะเป็นตัวท็อปสุดนะครับหลังคาซันรูฟ ดูภายนอกกันก่อนนะครับคันนี้เราขายพร้อมป้ายทะเบียนไปเลยนะครับนะฮะ3ไก่หนู5885นะฮะ สามารถเข้ามาชมรถ แล้วก็เข้ามาทดลองขับได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผม นะฮะคันนี้เนี่ย ต้อง กล่าวไว้ก่อนนะครับว่านะครับ ระบบและก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับผมนะฮะ ผมอาจจะรีวิวได้ไม่หมดนะครับแต่ก็จะพยายามนะฮะ ดูในเรื่องของ ฟังก์ชันต่างๆนะครับให้ครบถ้วนที่สุดนะครับนะฮะตัวนี้ได้เป็นตัวไฮบริดแล้วก็มีตัว เสียบชาร์จแบตที่เป็น plug-in ไว้ด้วยนะครับ นะฮะ ในไฟบ้าน เสียบชาร์จได้ ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าอยู่ในด้านนอกเช่น ในห้างหรือว่าศูนย์บริการเนี่ย การชาร์จไฟจะเร็วขึ้นนะครับประมาณใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับใน station ต่างๆนะครับที่มีอยู่ในห้างแล้วก็ ในศูนย์บริการนะครับ เริ่มจากตรงไหนกันดีนะครับเพราะว่า คันนี้เนี่ย ฟังก์ชันเยอะมากนะครับ มาข้างหน้ากันก่อนเลยดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับ exterior ก่อนนะฮะ ตัวนี้ได้เป็น ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์มานะครับ แล้วก็มีไฟ daytime running light นะครับ ถ้าเป็นตัว C class นะครับ ก็จะเป็นเส้นเดียวแต่นี้เป็น E class นะครับ จะมีไฟสองเส้นนะครับ อยู่ในโคมเดียว นะครับ เป็น daytime running light นะครับ นะฮะ ด้านหน้ามาอย่างสมบูรณ์เลยนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์เนี่ยเยอะมากนะครับ เซ็นเซอร์เยอะมาก มีกล้องข้างหน้าด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวท็อป ได้ล้อขนาด 19 นิ้วนะครับ พร้อมยางรันแฟลต นะฮะ AMG แท้นะครับ เป็นระบบ plug-in หลังคาซันรูฟนะครับ Black Top ด้วยนะฮะ ระบบต่างจะ อยู่ในส่วนของการ ใช้ระบบไฟฟ้าเป็นหลักนะครับสำหรับคันนี้ นะฮะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับ ก็คือภายในเนี่ยเราจะอยู่กันประมาณสัก2 ชั่วโมงได้นะครับวันนี้ นะครับในการรีวิวนะฮะ นะ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะครับ เดี๋ยวเข้ามานั่งก่อน <laughs> ผมเข้ามาอยู่ใน ภายในของ ตัว E350 นะครับ AMG นะครับ Dynamic นะฮะ คันนี้เนี่ย บอกได้เลยว่า สุดนะครับ สุดติ่งจริงๆนะฮะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยก่อนนะครับ ที่ทางเบนซ์เนี่ยมีมาให้นะฮะก็จะเป็นถุงลม นะครับ คู่หน้านะครับ2นะฮะ แล้วก็ด้านข้างประตู4ใบนะครับผม ม่านอีก4นะครับผม แล้วก็หัวเข่าอีก1นะครับ รวมๆแล้วประมาณ11ใบนะครับ คันนี้เนี่ย พูดได้เลยว่าค่อนข้างจะเซฟสุดๆเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับผมนะฮะ นี่คือกุญแจของ Mercedes-Benz นะครับ เป็น push start นะครับ นะฮะ ระบบต่างๆค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวผมพยายามจะ รีวิวให้หมดนะฮะ เอาเท่าที่นึกได้นะครับ นะฮะ โอเค นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ภายในเนี่ยตกแต่งออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นคล้ายๆเป็น Kevlar นะครับ สวยมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดซันรูฟให้น้องก่อนน้องบอกอยากได้แสงนะฮะ นะฮะตัวนี้จะเป็น ปุ่มเปิดหลังคาซันรูฟนะครับ ไฟนี่สวยมากนะครับปึ๊บ กดแชร์ไปเลยครับ นะ กดอีกครั้งหนึ่งปึ๊บ นะฮะมาแล้ว นะครับ สว่างขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรีวิวกันอย่างนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ ในส่วนของ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็น ตัวระบบไฟต่างๆนะครับ ไฟอ่านหนังสือนะครับ ไฟห้องโดยสารนะฮะ แล้วก็สามารถตั้งระบบในการ เปิดประตูแล้วก็ให้ไฟเปิดได้นะฮะ แล้วก็ช่องเก็บแว่น นะครับ โอ้โหหรูหรามากนะครับ touching ข้างในเนี่ยเหมือนกับเป็น soft touch ที่เป็นยางนะฮะไม่ใช่กำมะหยี่ นะครับ โอเคก็ ดูหรูหราครับ แล้วก็ ตัวเพดานนะครับ ตกแต่งออกมาได้ลงตัวเลย โทนสี เข้ากันกับตัวรถมากนะครับ มาที่กันที่พวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปอยู่ที่multifunction ต่างๆนะครับ บนพวงมาลัยนะครับ มาดูกันในการปรับพวงมาลัยก่อนนะครับ ปรับได้ 4 ทิศทางนะครับผมเนี่ยตัวปรับจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะเข้าออกนะครับปื๊ด นะครับ นะฮะ แล้วก็ ขึ้นลง นะครับ ขึ้นลง นะฮะ นี่ผมกำลังรีวิวรถเบนซ์นะครับ ไม่ใช่ยานอวกาศนะฮะโอ้โหเหมือนยานอวกาศมากเลย นะครับ นะต่อไปมาที่ multifunction ของเขานะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของการควบคุมระบบ Entertainment อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ในกลุ่มของการ ควบคุมหรือว่าจอแสดงผลต่างๆเนี่ยอยู่ด้านขวานะครับ จะมีหลายส่วนมากเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับที่มีมาให้ ก็คือการปรับความเร็วนะครับ จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ โดยรักษาระยะห่างจากคันหน้านะครับพูดง่ายๆว่าถ้าคันหน้า เราตามคันหน้าไปเนี่ย ระยะห่างเนี่ยเราจะไม่ชนคันหน้าเลย ถ้าเราตั้ง Adaptive Cruise Control ไปนะครับ คันหน้าหยุดเราก็หยุดนะครับ คันนี้สามารถตั้ง Adaptive Cruise Control ได้ตั้งแต่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับผม นะฮะแล้วก็ เกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์ ตรงคอพวงมาลัยนะครับ ด้านขวานะฮะจะเป็นการปรับอย่างนี้นะครับ นะฮะเป็นเกียร์มือนะครับ แล้วก็หน้าจอแสดงผลนะครับ มีลูกเล่นสามารถปรับได้ หลาย ๆ ส่วน นะครับ ที่เป็นกราฟิกนะฮะปรับได้ทั้งเรียกว่าเป็น โหมดสปอร์ต โหมดธรรมดา โหมดคลาสสิกนะครับ นะฮะ แล้วก็ในส่วนของจอ แสดงผลต่างๆทางด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมพยายามจะรีวิวให้ครบนะครับ ไม่ทราบว่ากล้องเห็นไหมฮะจะมี ตัวเลขนะครับอยู่บนหน้ากระจก นะครับตรงนี้ก็จะมีตัว display ที่จะแสดงบนกระจกให้เห็นนะครับ นะฮะไม่ทราบว่ากล้องเห็นไหมฮะกล้องเห็นนะครับจะเป็น0 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้ถ้ามันรำคาญสายตานะครับถ้า คนขับขี่ผู้ขับขี่นะฮะ สามารถปิดได้เปิดได้นะครับอันนี้เป็นลูกเล่นนะครับผม นะฮะ แล้วก็สามารถตั้ง ระยะห่างของเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับสามารถตั้งได้หมดเลยนะครับ ปุ่มต่างๆที่อยู่บน control ตรงนี้นะฮะค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็น Air Condition นะครับแล้วก็ ในโหมด Navi นะครับระบบนำทาง ระบบ เครื่องเสียง Radio นะครับ เครื่องเสียง นะฮะแล้วก็มีเดียต่างๆนะครับเชื่อมต่อบลูทูธ นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์CarPlay Apple CarPlay นะครับผมแล้วก็โทรศัพท์ นะครับ แล้วก็ไปถึงเกี่ยวกับ การเซตค่าต่างๆของตัวรถนะครับ นะฮะลูกเล่นค่อนข้างเยอะต้องใช้เวลาในการศึกษานะครับหากท่านได้ไปแล้ว นะฮะแล้วก็ยังมีระบบที่เรียกว่า Dynamic นะครับ ปรับ ในเรื่องของ ความต้องการในการขับขี่นะครับก็มีตั้งแต่ Eco Mode นะครับผมนะฮะ Eco Mode นะครับ Comfort นะฮะ Comfort ก็คือการขับขี่ที่ปกตินะครับ ในแบบปกติในโหมด Sport นะครับ แล้วก็ในโหมด Sport Plus นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถ พูดง่ายว่าเป็นกึ่งกึ่งรถสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะหากเราปรับไปที่โหมด Sport Plus เนี่ย ค่าต่างๆนะครับในเรื่องของ การเซตค่าของพวงมาลัยเนี่ยจะถูกปรับโดยอัตโนมัตินะครับให้หนืดขึ้นแม่นยำขึ้นแล้วก็ประกอบถึงโช้คอัพนะครับโช้คอัพเนี่ยก็จะเซตค่าให้หนืดขึ้นนะครับเหมือนรถแข่งเลยทีเดียวนะครับ นะประมาณนี้นะครับผมนะส่วนข้างล่างตัวนี้นะครับก็จะเป็น สัญลักษณ์ตัวเนี้ยลูกศร ภายในตัวรถเนี่ยส่วนที่เป็นลิฟต์ยกนะครับ พูดง่ายว่า เวลาเราเจอ เนินหรือว่าลูกระนาดสูงๆเนี่ยรถบางทีมันเตี้ยนะฮะก็ใช้ลิฟต์ยกขึ้นไปนะครับปุ๊บ นะฮะ รถเราก็จะลอยสูงขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ นะฮะ ตรงนี้สามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็ ตัว P แล้วก็มีกล้อง ตรงนี้เป็นระบบช่วยจอดนะครับ นะฮะช่วยจอดเวลาคุณผู้หญิงนะครับที่ยังขับขี่ไม่ค่อยจะ มีความแม่นยำนะครับในการถอยนะตัวนี้เป็นเหมือนกับตัวช่วยในการถอยเข้าที่จอดได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวมีสาธิตให้ดูนะครับว่าวิธีการใช้ฟังก์ชันตัวนี้มันเป็นยังไง นะครับผมพูดง่ายว่า perfect มากนะครับ ผมลองมาแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเซตค่าของ การตั้ง แบตเตอรี่นะครับนะฮะให้อยู่ในส่วนของ ตั้งแต่ตัวไฮบริดนะครับ นะฮะเนี่ยมันจะแสดงตรงนี้นะครับไฮบริด นะครับแล้วก็ ระบบไฟฟ้า นะครับ ไฮบริดและ e mode e save ก็คือระบบ ไฟฟ้าที่ประหยัดขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดระบบไฟฟ้าออกใช้กำลังเครื่องอย่างเดียวก็คือชาร์จนะครับ ตอนนี้ผมจะกลับไปที่ระบบไฮบริดก็คือใช้ประสานกันระหว่างเครื่องยนต์แล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับ นะฮะ คันนี้เนี่ยมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 286 แรงม้านะครับ นะฮะได้จากทั้งกำลังเครื่องยนต์แล้วก็จาก กำลังไฟฟ้านะครับจากมอเตอร์ไฟฟ้านะครับพูดง่ายว่า แรงมากนะฮะคันนี้แล้วก็ในส่วนของ ความประหยัดความสิ้นเปลืองนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง40 กิโลเมตรนะครับต่อลิตรนะครับไม่ใช่ต่อชั่วโมงนะครับ มันก็ถือว่าประหยัดมากๆนะครับนะฮะแรงม้าที่ได้มา 286 แรงม้า พร้อมกับ แรงบิด 550 นิวตันเมตรเนี่ยถือว่า ดึงมากๆนะฮะแรงมากๆนะครับ ในโบชัวของเขานะครับที่ ให้มาเนี่ยนะครับสามารถทำความเร็วตั้งแต่ 0 ถึง 100เนี่ยในเวลา 6.2 วินาทีเท่านั้นเองนะครับพูดง่ายว่ากึ่งๆกับเป็นรถสปอร์ตดีๆนี่แหละนะครับผม นะฮะ 6.2 วินาทีนี่ไม่ใช่เล่นๆนะฮะ นะครับผมแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็น อ c เซสซอรี่ซะมากกว่านะครับ อย่างสีนะครับมีให้ถึง 64 เฉดสีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการปรับ อุณหภูมินะครับ ถ้าเราปรับอุณหภูมิให้เย็นลงนะครับ สีของพวกนี้ก็จะเย็นเป็นสีที่เย็นตามมานะครับผม นะฮะถ้าเราปรับให้อุ่นขึ้นนะครับ แสงที่สะท้อนออกมาก็จะ ออกอุ่นขึ้นนะครับ ออกเป็นสีที่อุ่นขึ้นนะครับ ออกเป็นสีส้มสีแดงไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะอันนี้คือฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นตัว เมาส์เลื่อนนะครับต่างๆมีมาให้ แล้วก็เป็นตัวทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้เหมือนหน้าจอโทรศัพท์เลยนะครับ เราสามารถเลื่อนได้นะฮะนะฮะ นะฮะลูกเล่นเยอะครับลูกเล่นเยอะมากนะฮะเห็น การออกแบบสวยๆอย่างนี้นะครับ ในห้องโดยสารสำหรับE-Class คันนี้นะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันการจับการใช้นะครับต่างๆ ออกแบบให้อยู่ใกล้มือนะครับ เหมาะแก่การใช้งานนะครับที่ใช้งานได้จริงนะครับ นะฮะตัวนี้เนี่ยภายในห้องโดยสารของ E-Class คันนี้เนี่ยได้รับรางวัลนะครับAutomotive Interior Expo Award นะครับในปี 2016 นะครับ ในด้านการออกแบบ ห้องโดยสารยอดเยี่ยมนะครับ นะฮะตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็น เนี่ยนะ คันนี้เป็นเบาะหนังนะฮะหนังแท้เลยล่ะ หนังแท้เลยนะครับ แล้วก็ บอกอีกนิดนึงนะครับ ภายในนะครับจะเป็นที่เสียบชาร์จนะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่า wireless charge นะครับสำหรับ Apple นะครับสำหรับ Samsung หรือยี่ห้ออื่นนะที่ออกแบบมาสำหรับ การชาร์จโทรศัพท์แบบ wireless นะครับ ก็คือวางโทรศัพท์ไปแล้วก็มันก็จะสามารถชาร์จได้เลยนะครับ แล้วก็ มี ที่เสียบชาร์จเป็นแบบคล้ายๆ USB ให้นะครับ ที่วางแก้วนะครับ วางแก้วเยติไม่น่าจะได้นะฮะ ก็ออกแบบมา ถือว่า เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ Starbucks โอเคอยู่นะฮะ Starbucks นะฮะอเมซอนไม่น่าใส่ได้นะฮะต้องใส่ Starbucks อย่างเดียว นะฮะล้อเล่นนะครับผม นะฮะ แล้วก็ ข้างในนะครับที่เก็บ ก็จะเป็น soft touch นะครับ มีกำมะหยี่แล้วก็มีตัวเสียบชาร์จให้นะครับ ข้างในอีกจุดหนึ่งนะครับ ออกแบบมาได้หรูหราเลยนะฮะ อ่ะมีตรงไหนอีกไหนนะปิด ขอปิด เฉพาะหลังคาก่อนนะฮะ ปึ๊บ ครับมืดไหม ได้อยู่ โอเค แล้วก็การเลื่อนเบาะนะครับ ตัวนี้สามารถมี เขาเรียกว่า Memory นะครับในการจดจำ ความยาวของเบาะการเซตค่าของเบาะปรับเอนเท่านี้ ยืดไปเท่านี้อะไรเงี้ยนะครับ นะฮะสามารถเลื่อนได้นะครับ ก็จะออกแบบมาคล้ายๆทรงของเบาะเลยนะฮะ นะฮะ นะเลื่อนได้ แล้วก็ตรงข้างบนก็จะเป็น ตัว เนี่ย คล้ายๆเป็นพักน่องพักขาพับนะครับมีขึ้นมาให้หน่อยหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นพนักพิงปึ๊บ อันนี้ก็เป็นศีรษะนะครับเลื่อนขึ้นลงได้ นะครับ นะฮะ ส่วน กรณีที่ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะไม่เราเอื้อมไปไม่ถึงอย่างนี้สามารถเลื่อนจากคนขับได้นะครับ กดไปที่ตรงนี้นะให้ไฟแดงขึ้นแล้วก็ ปึ๊บนะฮะ สามารถเลื่อนเบาะฝั่งคนนั่งทางซ้ายได้นะครับ ก็ออกแบบมาได้โอ้โห ลงตัวมากเลยครับเหมาะกับค่าตัว นะครับ เหมาะกับค่าตัวเลย นะฮะตัวท็อปตัวนี้ 4,190,000 บาทนะครับนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับตอนแรกๆนะฮะเกินผิดนะครับนะฮะเคยรีวิวแต่รถหลักแสนนะฮะ หลักล้านไม่ค่อยได้รีวิวสักเท่าไหร่นะครับผมกระจกมองหลังนะครับ ก็ถือว่าได้มาเต็มเลยแหละนะครับมองไปก็ เห็นเต็มบานนะครับข้างหลังนะฮะไม่เหมือนบางรุ่นนะครับ นะเห็นเต็มบานเลยอันนี้โอเคเลย นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงเบาะแถว2นะครับของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เบาะหนังแท้นะครับอยู่ในสภาพดีๆเลย นะฮะหนังแท้จริงๆนะครับผม วัสดุที่ทำมาเนี่ยผมบอกเลยว่า คือคัดเกรดเลยครับนะฮะ A บวกเลย นะฮะแถว2ได้ แอร์แถวหลังมาให้นะครับ แล้วก็ วัสดุโอ้โห สุดๆนะฮะ ดีสุดๆเลยนะฮะ เป็นคล้ายๆเป็นอลูมิเนียมนะครับผม นะฮะ สามารถ ปรับพัดลมได้นะครับปรับอุณหภูมิได้อีก นะฮะ สมค่าตัวจริงๆนะครับตรงนี้ก็จะมีที่เสียบชาร์จให้อีกนะครับ แล้วก็ ที่เก็บของ นะครับ การออกแบบมาออกแบบได้แปลกตานะครับไม่ค่อยเห็นในรถญี่ปุ่นนะฮะการออกแบบอย่างนี้ นะครับผมนะฮะ คือมันไม่ใช่เป็นถุงๆนะฮะ นะครับ คือพอไม่ใช้มันก็สามารถเก็บตัวได้ตัวเองของมัน นะครับในส่วนของแถว2ก็จะมี ตัวหลังคาแก้วนะครับในชั้นที่2นะฮะ แล้วก็ ข้างๆนะครับแผงประตูนะฮะตัวนี้ก็เป็นเคปล่าแล้วก็ลายตกแต่งที่เป็นตัวลำโพงนะครับ นะฮะ ตามสไตล์เบนซ์นะฮะผมนะฮะแล้วก็มี เรียกว่าตัวล็อกคาร์ซีทนะครับมีมาให้ด้วย นะครับ นะฮะ แล้วก็ตัวที่พัก แขนตรงกลางนะครับ นี่นะครับสามารถเก็บของได้ครับ นะฮะ ล้ำครับ อันเนี้ยใส่เยติได้นะฮะ
อเมซอนนะ
อันนี้ใส่เยติได้ โอเคเลยนะครับ ออกแบบมานะครับ คันนี้แถว2นี่อยู่ในสภาพดีมากๆนะฮะอยู่บอกเลยว่าอยู่ในสภาพดีมาก นะครับ ได้พร้อมพรม AMG ไปด้วยนะครับ แท้นะครับผม นะฮะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ E 3 5 0 E ตัวเล็กนะครับซึ่งหมายถึงระบบไฟฟ้าเองแล้วก็กล้องถอยเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เส้นสายนะฮะที่เป็นชุดแต่งอลูมิเนียม แล้วก็ ในช่องทางของการเสียบปลั๊กอิน นะฮะ ก็สามารถ เสียบชาร์จไฟได้นะครับผม ปึ๊บ นะครับ ในท้ายรถก็จะมีตัวเสียบให้นะครับที่มากับตัวรถนะครับ ใช้ไฟบ้านนะครับ แล้วก็เสียบชาร์จไว้ประมาณถ้าอยู่ที่บ้านก็ 6-8 ชั่วโมงนะครับ นะฮะ ถ้าเสียบชาร์จที่ศูนย์หรือว่าสถานีบริการต่างๆ ก็ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ไหนๆเป็นเบนซ์ทั้งทีเนี่ยมาดูใกล้ๆ นะครับ ปุ๊บ นี่นะฮะ
เอาใหม่แล้วครับเอาใหม่ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันเอาใหม่ นะครับ ก็คือสมมุติเวลาเราถือของมานะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับ แบกมาแบบอึดเต็มที่เลยนะครับช้อปปิ้งมาเต็มที่เลย นะครับคันจะวางบนฝากระโปรงก็ไม่ใช่ จะวางล่างก็ไม่ใช่นะครับ จะเอามือไหนหยิบกุญแจล่ะนะครับ kick down เลยไปปุ๊บ นี่นะฮะ เปิดมาแล้วเราก็วางของได้เลยนะครับผม นะฮะ แล้วก็นี่คือสายนะครับ plug in นะครับ สาย plug in แล้วก็ห้อง ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับ เอางี้ดีกว่า ตามที่ผมเห็นตามสายตานะ ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับ ใส่ได้ถุงก๊อฟได้แหละนะครับผม นะฮะใช้ได้เลยนะครับ ปิดก็เป็นระบบไฟฟ้าครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ นะฮะไม่มีบ่อยนะครับที่ได้รถแล้วก็มีฟังก์ชันอย่างนี้มานะครับ ฟังก์ชันในการช่วยจอดนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ หรือว่า Auto Pilot นะครับไม่ใช่ Auto Pilot ดี Parking Pilot นะครับ Auto Pilot คือขับเองนะครับ Parking ก็คือ ในการช่วยจอดให้นะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวนี้นะครับ ตัว P แล้วก็ เป็นรูปของกล้องนะครับ นะเวลาท่านไป ในตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ ในการจอดนะครับการที่มันจะมีช่องว่างอยู่ช่องนึงเนี่ยนะครับที่จอดกันเป็นแนวยาว นะครับส่วนในช่องจอดที่เป็น ในซองนะครับอันนั้นท่านไม่ต้องมองหานะครับก็คือมันจะเต็มอยู่แล้วล่ะนะครับแต่วิธีการจอดนะฮะสำหรับ เป็นแถวยาวไปอย่างเงี้ยถ้ามีช่องว่างอย่างเงี้ยจอดยากนะครับยากกว่าเข้าซองอีกนะครับผมเดี๋ยวผมมีวิธีนะครับสำหรับ รถคันหนึ่งเนี่ยการที่จะนำรถเข้าในช่องจอดอย่างเงี้ยนะครับ มันจะจอดได้ไงนะครับบางทีคนขับเนี่ยยังจอดยากเลยนะครับสำหรับ คนที่ฝึกหัดขับรถใหม่ๆแล้วก็มันกะยากนะครับสำหรับรถที่มีความยาวพอสมควรนะครับอ่ะเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ อ่ะ ผมก็จะกดปุ่มนี้ปึ๊บ นะครับมันก็จะมาขึ้นหน้าจอตรงนี้แล้วก็เราก็กดตัวโอเคยืนยันไป นะครับเดี๋ยวใหม่ นะครับโอเคปั๊บ แล้วก็ขับกันไปปกติเลยนะครับ นะมันก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับคอยหาแล้วนะฮะ คอยหาที่จอดตรงไหนว่างๆนะครับ นะฮะแล้วขับปกติเลย นะฮะ ปึ๊บ สมมติตรงนี้ว่างเราเห็นแล้วล่ะ แต่มันก็ใช้เวลาประมวลผลอยู่ ปึ๊บ มาแล้วนะครับมันก็จะบอกว่าตำแหน่งที่ว่างเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคุณโอเคไหมถ้าโอเคกดโอเคนะครับแล้วมันก็จะขึ้นตัว R เป็นตัวถอยหลังให้เราเข้าเกียร์ R เลยครับแล้วก็ปล่อย นะฮะ เซ็นเซอร์ทุกอย่างนะครับ ในการถอยนะฮะ หมุนของมันเองทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าเรากลัวว่ามันชนนะครับเหยียบเบรกไว้หน่อยนึง นะฮะ ปึ๊บ นะฮะ ผมไม่ได้เหยียบล้อนะครับ เรียบร้อยจอดเองนะครับ ทดสอบ นี่คือตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับระยะห่างด้านหน้าด้านหลังตรวจสอบบริเวณโดยรอบนะครับ การนำเข้าจุดจอด Active สิ้นสุดการทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถจอดเรียบร้อยแล้วเข้าเกียร์ P เรียบร้อย นะครับอันนี้คือการ ช่วยเหลือนะครับในการจอดนะครับจากระบบที่ รถมีให้นะครับ แล้วก็หากกรณีท่านต้องการนำรถออกไปนะครับตัวนี้ก็มีอีก นะครับ แล้วก็ กดตัวเดิมนะครับ นี่ฮะ มันก็มีลูกศรพุ่งไปว่าคุณต้องการนำรถออกใช่ไหมจากที่จอดก็โอเคนะครับ กดโอเค โอเค มันก็จะบอกให้เราเข้าเกียร์ D ได้เลย นะครับ ผมไม่ได้กดเลยนะฮะ ทุกอย่างเซ็นเซอร์ทำงานเองหมดนะครับ หากว่าถอยไม่พ้น มันถอยกลับเองให้ นะครับ อันนี้คือระบบนะฮะ ปึ๊บ นะฮะ อันนี้คือความ ล้ำนะครับ แล้วมันก็บอกว่าให้คุณขับจับพวงมาลัยไปต่อได้เลยนะครับ 2,590,000 บาทนะครับ 2,590,000 บาทสำหรับคันนี้ นะครับผม จากราคา 4,190,000 บาทนะครับ เพชรยนต์วันนี้เสนอขายที่ 2,590,000 บาทนะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับผมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ ไว้ในช่องรถมือสองเพชรยนต์ไว้ด้วย นะครับ กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดไปที่กระดิ่งทั้งหมดนะครับ ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ ฝากติดตามในแฟนเพจด้วยนะครับ เพชรยนต์รถมือสองเกรดเอราคาถูกนะครับ ในช่องนี้ก็จะมี รถสวยๆให้ท่านได้เห็น แล้วก็มีการรีวิวรถการไลฟ์สดนะครับ ทุกๆวันนะครับ จากน้องทีมขาย นะครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับฝากรีวิวไว้เท่านี้นะครับ หากท่านสนใจนะครับ ฝากนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วนะครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะครับ ด้านล่างนี้นะครับผม นะฮะ คันนี้ 2,590,000 บาทนะครับ ย้ำไว้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ